นัดครับพี่น้องมื้อนี้ แต่บ่ทันฮอดเรือนดอก
โอ้ยพี่น้องตักน้ำมาล้างให้แล้ว
นะครับ ทันฮอดเรือนดอกรถมีปัญหาครับรถแม่บ้าน ใช้มาก็โดนแล้ว
อยู่แล้ว
อ่า เพราะตอนเราขี่บ่มีปัญหาหยัง พอเราขี่เกียร์สามเกียร์เดียว แต่ผมพอผมมาขี่นั่น
เอานะ
เบรกแล้วคุยลุยบ่นึงเกียร์มันต่ำเขา
โอ้โหโหโห
เมียผมขี่บ่เป็นหยังเพราะว่ามันขี่เกียร์สามเกียร์สามเกียร์เดียว เกียร์สามเกียร์เดียวก็เสียวได้
เอาพี่น้องเอาเอาอันนั้นเอานะนี่เอาเอานี่
คือถ้าออกตัวแล้วก็ใส่หนึ่ง
เดี๋ยวนะ
สองแล้วก็ขึ้นสามพอฮอดสามแล้วก็
เอาไหน
ไปเท่านั้นล่ะเอาทีนี้ต๊อดๆๆๆๆโลด ว่าหั้นมันเกียร์มันค่อยทิ่มเขี้ยวพี่น้อง อืม สวัสดีทักทายเด้อครับ ผู้ท่านผู้ชมขณะนี้ก็ศูนย์คน อ่าอันนี้น้องโดมนะครับอันนี้เจปั๊มนาแค อ่านาแคคาโอ้นาคำคาแค
ป้อมค่ะ
ว่าบ่เว้าเว้าปีนท้อง ว่าสิว่านาคำคาแคล่ะย้านคนญาติเว้า นี่ก็คือผู้หญิงในตำนานเด้อพี่น้อง เธอคือผู้หญิงในตำนาน ข้อยเว้าพื้นเลาแต่ละมื้อแต่ละเว็นเป็นใดคือข้อยว่าบ่คือสอบเข้าคือข้อยว่าบ่ ข้อยว่าว่าข้อยอั่นมีคนท้วงข้อยว่าอั่น สอบเข้าอยู่ทางหลังหั้นนี่ล่ะ นะครับแม่หญิงในตำนานผู้นั้นล่ะ อีอันนี้ล่ะที่ข้อยลักเงินมันดีๆ บ่แม่นไผ เป็นไผไปบ่ได้ครับสวัสดีครับนะครับ สองคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะนะครับ พอดีมาตลาดนัด มาตลาดนัดบัดนี้รถก็เลยเบรกบ่อยู่ รถเมียรถมอเตอร์ไซค์ของเมีย เบรกบ่อยู่ครับ ก็เลยมาหาช่างซ่อมนะครับ อ่า ช่างเจนะครับหน้าคำคาแค่นะครับกับ นาคำปั๊มปั๊มปั๊มนาคำ กับ ช่างเบนซ์นาคำคาแค่นะครับ รับเฮ็ดเบื้องต้นซุอย่างนะครับ ของลูกชายนี่ล่ะ มาหันไปพ้ออั่น ตกใจครับไปย่างตลาดนัดไปซื้อของไปซื้อส่ง โอ้ยบ้านนอกข้างนอกข้อยก็ได้ไปซื้อกางเกงไปซื้อ พ่อค้ากางเกงก็เลยว่าเอ้าเพิ่นเพิ่นท้วง อันเจ้าอันเจ้าแม่นผู้อยู่ในคลิปอยู่บ่ว่าซั่นข้อยจื่อเจ้าได้อยู่เดะนี่อั่นข้อยจื่อเจ้าได้อยู่ซั่นชี้ใส่หน้าผากข้อยแหมข้อยจื่อหม้องนี้นี่ล่ะว่าซั่นโอ้ย ข้อยนี่ก็ภูมิใจคักครับข้อยก็บ่มีแนวสิเว้าข้อยก็เลยว่าแม่นอยู่ครับผมนี่ล่ะมันก็จื่อง่ายเนาะพ่อซั้นดอก คนหัวล้านเฮ็ดคลิปก็มีแต่มีบ่กี่คนนับก็เอาก็ได้ว่าซั่นมันจื่อง่ายซั่นบ่แม่นดอกคลิปเจ้าเป็นตาเบิ่งเบิ่งดีอยู่ว่าซั่นเลาว่า ก็เลยขอบบุญขอบคุณกันไปนะครับก็อุดหนุนส่งโอ้อุดหนุนกางเกงเพิ่น สองตัวนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อครับเอ่อแม่ยิงในตำนานเด้อหลายคนว่าโอ้ยอยากเห็นเด้เราเป็นนางเลยว่าซั่นเอาเอาทักทาย เอฟ ซี ด้วยนี่หนึ่งร้อยสามสิบห้าคน นี่แหละครับ
สวัสดีค่ะ
อืมแม่ยิงในตำนาน ที่อันนี้ล่ะ
ดีค่ะ
เออหวัดดีงามๆได้ไหม
โอ้
เห็นบ่ครับสอง
ผู้
สองร้อยคนเหรอ
ผู้ ผู้หนึ่งที่เบิ่ง
นี่เห็นบ่เขามาเบิ่งเฮาสองร้อยคนหวัดดีงามๆดู
สวัสดีค่ะ
เออนั่นล่ะอย่าเฮ็ดให้เจ้าผัวจมเลยแม่แต่ละมื้อแต่ละเว้น เอฟ ซี เขาเจ้าว่า จักแม่นหยัง ยามเครียดยามหยังก็หาแต่แนวให้ผัวจมลงคลิป นี่ครับ สภาพรถเรา นะครับข่อยขี่ไปตลาดนัดเจ็บมันทิ่มแขวเบรกบ่มีขี่ได้จังไดเมียข่อยแหม ข่อยเบรกแล้วจู้ลู่จู้ลู่เจ็บมันไปตำรถเขาเจ้าเนาะ ขย้อนนายโบสแล้วว่าอีแม่ขี่รถขี่แต่เกียร์สามเกียร์เดียวว่าซั่น อืม เป็นจั่งซั้น อัจฉริยะตัวนะครับ มื้อเช้านี้ก็ลงคลิปไปเด้อพี่น้องนะครับ ก็เลยได้ข้อคิดมาอย่างหนึ่ง ถ้าหากว่าเอ่อผู้ใดที่ ผู้ใดที่อั่นคิดว่าสิติดกล้องวงจรปิดไว้ในบ้านนะครับ ก็ต้องคิดให้หลายเด้อหมู่เจ้าสิเฮ็ดจั่งซั้นเพราะว่ามันก็มีผลประโยชน์ก็ประโยชน์ของมันก็คือต้องการต้องตาป้องป้องป้องโอ้ยย้านแต่ผู้ใดเว้ายากเนาะกูนี่เนาะ ป้องกันผู้ร้ายร้ายขโมย ป้องกันผู้ร้ายร้ายขโมย อ่าและที่สำคัญ อันมันอันตรายหม้องหนึ่งถ้าเกิดว่าหมู่เจ้านี่
ฮะ
บ่ได้ลักเงินเมีย
ติ
บ่ได้ลักเงินเมียก็บ่เป็นหยัง
ต่างประเทศ
แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าได้ลักเงินเมียคือข้อยนี่ เจ้าก็สิเดือดร้อนนำเพราะว่าเมียเจ้าก็สิจับเจ้าได้คือกันยามเจ้าลักเงินเขา เพราะฉะนั้น การ
ฮัลโหลเนาะ
การ การติดกล้องวงจรปิดนี่มันก็มีทั้งผลดีและผลเสียเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณาให้ดีเด้อนะครับ จั่งเมียข้อยก็อยากติดนำเขาแต่ข้อยบ่ให้ติดเพราะว่าเรื่องใดข้อยสิให้ติดติดแล้วข้อยก็ลักเงินมันบ่ได้ นะครับนี่คือที่มาที่ไปของของคลิปที่ว่าเอ่อกล้องวงจรปิดเนาะพี่น้อง คอมเมนต์มาทักทายกันได้เด้อครับเบิ่งแต่ว่าร้อยกว่าคนอ่ามีมีมีคนต่างประเทศเข้ามาคุณเพดอนแคร์
Hello เด้
คา ว่าซั่น Hello ว่าซั่นเพิ่นว่า Hello Hero Hello
Hello
Hello เออพ่อใหญ่อ่านถูกแล้วล่ะ
Hello
คุณมนต์คนดีหวัดดีครับใหญ่ว่าว่าซั่นโอ้มนต์คนดีมาก่อนหมู่เลยติมนต์คนดีมนต์แรกเม่นแรกของลูกเลยเนาะไอ้ของโลกของของโลกเลยเนาะมนต์ อืมนี่ๆๆมนต์มนต์เบิ่งอีนางอันนี้มนต์ ยิ่งในตำนาน อ่า คนที่อัจฉริยะมากเลยสามารถขี่รถเกียร์สามเกียร์เดียว ตั้งแต่อำเภอจนฮอดบ้านได้ มองแยกมองโค้งมองหลุมมองร่องบ่เกี่ยว กูสิขี่เกียร์เดียวเกียร์สามเบรกบ่มีกูก็ขี่ได้ เออตอนนี้ก็บรรยากาศก็อยู่ อ่าปั๊มน้ำมันอ่าของ เอ่
จักบาทล่ะ
อยู่อยู่ที่อำเภอทุ่งฝนนะครับ อ่าให้ลูกให้ลูกชายเฮ็ดให้เฮ็ดได้แล้วบ่เบ้น
ค่าน้ำมัน
ได้แล้ว
อันนี้คือลูกชายใหญ่มาทักทาย เอฟ ซี ดูหำนี่สามร้อยห้าสิบเอ็ดคนเนี่ยเอา
ครับ
ฝากซ่องฝากซ่อง
ฝากช่องปอเป็นครอบครัวตัวป่วนหน่อยเด้อครับ
เออเท่านั้น
ฮะ
นะครับเราก็เฮ็ดซ่องคือกันเด้อนะครับลูกชายแท้ๆนี่ล่ะอ่าบ่เบ้นครอบครัวตัวป่วนทวนผู้ใดที่อยู่ในเขตอำเภอทุ่งฝนเด้ออยากเอารถมาล้างนะครับล้างรถอ่าก็สามารถมาใช้บริการอ่าร้านล้างอาชีพของลูกชายได้นะครับนาคำคาแคร์อ่าบริหารงานโดยบ่เบ้นครอบครัวตัวป่วนนะครับอ่าส่วนผู้ใดที่อั่นต้องการอยากให้ยายว่าล้างให้ก็ได้นะครับก็ติดต่อมาเดี๋ยวยายว่าสิมาล้างให้แต่ว่าแต่รถข้อยข้อยก็ล้างบ่หลอนเดะแต่รถข้อยเออล้างเพราะอือลืออาลาดนี่ล่ะอืมเบิ่งคนรถนะครับอ่าคนพีพอคนพีพอมีรูปหัวใจเข้าโรงบาลมาเอ้าสติกเกอร์เจ้าคือเป็นจั่งซั้นเจ้าเป็นโรคหัวใจบ่พี่พ่อสติกเกอร์คือเป็นหัวใจแล้วก็คือจั่งโรงบาลหัวใจโรงบาลหัวใจหมอโอ้หัวใจหมอครับเพิ่นให้หัวใจหมอมาสามดวงขอบคุณครับนะครับคุณพี่พ่อนะครับเนี่ยเป็นไงน้อครับกินข้าวกินน้ำกันแล้วบ่อากาศร้อนดูแลรักษาสุขภาพกันเด้อนะครับค่อยเว้าค่อยจากันเด้อกับลูกกับเมียอันอันกับผัวก็ได้เวลาผิดกันก็เอาคลิปยายว่าให้เบิ่งอ่าแต่ว่าเอาให้เบิ่งให้มันถูกคลิปเด้อล่ะ
ว้าว
<laughs> ถ้าเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายอั่นเอาคลิปที่ข้อยด่าเมียไปเปิดให้เมียเบิ่ง <laughs> หูยานเด้อหมู่เจ้าอืมคันมันได้ยานแล้วมันบ่คืนเด้อหูคันเขาได้ดึงผมคือกันคันมันได้โลนแล้วมันบ่โป่งนะครับอืมคือข้อยนี่เบิ่งเอาโลดนี่ดึงดูเดี๋ยวให้ก็ได้นี่ล่ะผู้เฮ็ดเอ้าเนี่ยเบิ่งเด้อพู้นเซยเออพู้นน่ะลีลาและท่าทางของอีนางอันนี้พี่น้องคันซั้นข้อยคันมันขอเงินง่ายจ้างข้อยก็บ่ได้ลักอืมมันใช้หัวมันอยากติดกล้องวงจรปิดข้อยบ่ให้มันติดเพราะว่าคันติดแล้วข้อยข้อยก็สิลักเงินบ่ได้มื้อวานมื้อก่อนนี่ก็เออจั่งใดจั่งใดก็ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อครับที่ให้การสนับสนุนติดตามยายว่าเนาะนะครับมื้อวานกับมื้อก่อนนี่ก็เข้าไปเซ็นทรัลอุดรไปซื้อของก็มีคนรู้จักครับมีคนรู้จักทักทายนะครับมื้อนี้ก็เข้าไปซื้อของตลาดนัดก็พ่อค้าอยู่ตลาดนัดก็จำได้นะครับเพิ่นว่าอ่าเคยได้เบิ่งคลิปได้เบิ่งผลงานก็โอ๊ยรู้สึกภูมิอกภูมิใจครับแต่สิ่งที่ภูมิใจกว่านั้นก็คือเพิ่นว่าคลิปข้อยมันมีอั่นจุดเด่นว่าซั้นเบิ่งจำง่ายว่าซั้นเพิ่นชี้ใส่หน้าผากข้อย เพิ่นชี้ใส่หน้าผากข้อยข้อยจื่อหม้องนี้ล่ะว่าซั่นโอ้ยเนาะจักสิว่าจั่งใดก็คนนั้นเฮ็ดคลิปก็ทรงผมแบบนี้มันก็บ่ค่อยมีเนาะมันก็เลยจื่อง่ายสิแม่นจั่งซั้นล่ะคือคิดว่านะครับมนต์คนดีบอกว่าอ่ายายว่าบ่ได้ไปหาทีมงานบ่นะครับก็ไปล่ะเด้ไปใส่เสียงมื้อวันเสาร์หั้นเด้นะครับก็ถ้าถ้าอยู่ในสมาชิกก็สิได้ยินเสียงพ่อใหญ่แหวงอ่าสอนบอกแก้วในการหาปลานะครับว่ามีปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งอ่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิกินได้โดนแม่นบ่นะครับก็ใส่เสียงแล้วก็กลับมาเพราะว่าอ่าบ่ทันแล้วธุระอยู่นะครับแล้วการแล้วงานแล้วพู้นล่ะก็จั่งสิไปหาหมู่หาพวกหาทีมงานนะครับตอนนี้ก็เฮ็ดธุระเจ้าของจักหน่อยซะก่อนจักเอ่อเดือนสองเดือนซะก่อนเนาะนะครับตอนนี้ก็เที่ยวไปเที่ยวมาเอาลำบากแหน่จักหน่อยแต่ก็ก็ต้องกลับไปเพราะว่าเป็นหน้าที่นะครับเป็นงานอ่าเพราะว่าอ่าสมิงไพรเราก็ใหญ่มาก็รักเป็นเป็นเอ่อเป็นคนบ้านโนนแคนคนหนึ่งเป็นคนในครอบครัวสมิงไพรคนหนึ่งนะครับ
ความใดไปล่ะ
อ่าก็เลยต้องไกลปานใดยากปานใดก็ต้องไปนะครับต้องไปเพื่อคิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี ซุคนเนาะนะครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศนะครับส่วนผู้ใดที่อยู่ในเขตอำเภอทุ่งฝนเด้อนะครับมาสนับสนุนน้ำปั่นได้นะครับเออน้ำปั่นร้านของลูกสะใภ้นะครับอ่าชื่อร้านน้ำปั่นอิหยังก็เบ้นฮะเบ้น
บ้านเยี่ยม
อ่าร้านร้านน้ำปั่นบ้านแยมนะครับจากฮอดฮอดแยกหน้าโรงพยาบาลก็เลี้ยวลงมาทางบ้านโนนสะอาดเด้อครับเด้อมาสนับสนุนกันได้นะครับอ่าก็แวะมากินกาแฟเย็นๆแล้วก็มาล้างรถล้างลาเนาะนะครับมาล้างรถล้างลากันนะครับอันนี้ก็อีกผู้หนึ่งนะครับอ่าผู้ชายในตำนานนักหาหน่อไม้ในตำนานครับพ่อใหญ่เหลียวนะครับใส่เสื้อเขียวๆนี่สิไปหาหน่อไม้ไสน้อนะครับเออเราหากินเก่งๆดอกพ่อใหญ่นี่เออเอารถมาเฮ็ดก็เลยพอดีก็ได้ไลฟ์สดสิไปหาไปเฮ็ดหยังก็มื้อนี้ได้เอื้องไปปีนี้เราหาเอื้องเก่งๆต่อพ่อใหญ่นี่คิดเบิ่งเอาบ้านเมียงบ่ได้เราได้เอื้องมาเป็นสี่สิบห้าสิบโลเราไปเอาจั่งใดขนาดคนผูกคอตายอยู่ใต้ต้นไม้อ้นต้นอยู่เราไปจิตใต้เอื้องเสยเด่นเออเป็นนักหาหน่อไม้ในตำนานนักปลูกข้าวโพดในตำนานเออเก็บดอกไม้ในตำนานนะครับในตำนานซุแนวนะครับนี่ล่ะนะครับคน
เก็บดอกไม้กับตำนานติ
ครับคนย้านเมียในตำนานกับผู้นี้นี่ล่ะตัวอย่างอีกผู้หนึ่งก็ได้นะครับบ่ธรรมดาทีมงานอีกผู้หนึ่งทีมงานคนย้านเมียนะครับจริงๆแล้วบ่ได้ย้านดอกแต่สู้มันบ่ได้ซื่อๆพี่น้องคันผู้ใดสู้มันได้บอกเทคนิคแหน่เด้ออันซุมมันเออจริงๆแล้วถ้าเราเซากินนมมันได้มันก็มันก็เซาด่าเราเท่านั้นล่ะแต่ว่าเราหั้นเซากินนมมันบ่ได้เออว่าแต่ฮอดยามเข้าคาบกับโลดจักมันอิหยังอืมว่าสิบ่กินบ่ได้ก็อดบ่ได้
ไปเมีย
<laughs> อ้าวสิเมียแล้วเด้บัดนี้รถแล้วแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งเนาะเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาบรรยากาศดีบ่ นะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศบ้านเฮาเนาะอานะครับก็แวะ
เบิ่งจักเที่ยว่าเจ้า
แวะมาเติมน้ำมันอ่าเติมน้ำมันแล้วแล้วก็เอารถมาล้างเด้อพี่น้องนะครับหน้าค่ำคาแค่นี่
เพิ่นว่าอยู่
เอารถมาล้างอ่าล้างรถแล้วช่วงนั่งท่านะครับก็ สั่งน้ำปั่นสั่งกาแฟกินเย็นๆ เสร็จแล้วก็ ออกไปด้วยความสุขสมหวังสดชื่นแจ่มใสตัวนะครับรถก็สะอาดหอม นะครับกินกาแฟเย็นๆอ่าน้ำมันเต็มถังออกไปนะครับเออเข้ามานี่บ่มีผิดหวังนะครับ พี่น้องโปรโมตโปรโมตร้านโปรโมตร้านให้ครับให้ให้ให้ดองแหน่นะครับ <laughs> สำหรับยายว่าเองก็บ่มีหยังดอกมีแต่มัน ผู้ใดอยากกินมันสำปะหลังก็มาเยี่ยมได้อยู่นาหนองเม็กนะครับอืมส่วนถ้าเกิดคิดฮอดคิดถึงอ่าอยากได้เสียงหัวเราะนะครับในตอนเช้าตอนแลงส่งมอบให้ซุมื้อก็เบิ่งพ้อกันในคลิปนะครับ ส่วนผู้ใดที่กำลัง บ่เข้าอกเข้าใจกันกับเมียก็เอาคลิปข้อยนี่ล่ะให้เขาเบิ่งโลดนะครับ เออ ก่อนที่สิอำลาพาจากกันนะครับมีคำคมมีข้อคิดนะครับมื้อนี้ก็สิบ่ไลฟ์โดนเนาะนะครับ อ่าจริงๆแล้วความแน่นอนของคนเรานี่มันบ่มีเด้อพี่น้องนะครับ อ่าก็เห็นกันอยู่ลัดๆเห็นย่างกันย่างเห็นย่างอยู่แท้ๆนี่นะครับ ทำบ่คาวตายจ้อยนะครับ เพราะฉะนั้นคนเรามีอิหยัง ก็อย่าไปขี้ถี่หลายเด้อครับนะครับ อ่าเพื่อป้องกันบ่ให้มันตายนี่ก็ซื้อถ่านมาใส่มันแหน่นะครับ ได้ยินบ่ล่ะ อยู่เรือนนั่นตายแล้วมื้อเช้ายังเห็นดีๆอยู่ ถ่านเบิดตายจ้อยเซาย่างจ้อย ก้อนละซาวหนึ่ง อืมซื้อมาเปลี่ยนให้แหน่นะครับเสียเหลียวเบิ่งอีตาเว็นมันบ่ตรงเด้ตาเว็นซุมื้อนี้ นี่ล่ะครับฝากไว้นะครับยายมนต์เอ้ยมนต์คนดีบอกว่าทางบ้านยายว่าร้อนบ่ว่าซั่น ก็ร้อนคือกันล่ะนะครับมันมีตะเว็นหลายดวงอยู่นี่ ร้อนกว่าทางบ้านหมู่เจ้าพู้นล่ะ เออแต่นำข้อยก็ดวงหนึ่งแล้วนะครับ <laughs> สำหรับมื้อนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนนะครับอีนางอันนั้นอยากเมียแล้วเนี่ยยาย นางผู้หญิงในตำนาน นี่คือคือผู้หญิงในตำนานบ๊ายบายขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับนี่ก็ เอฟ ซี ตัวน้อยๆผู้หนึ่งนี่ นั่งอยู่นำกันมันก็เปิดฟังไลฟ์สด โอเคขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ เนี่ยว่างหม้องใดล่ะโอ้พี่